สวัสดีเช้าวันอังคารที่ สิบเอ็ด ตุลาคมค่ะ เฟดย้ำหลับตาขึ้นดอกเบี้ยรุนแรงต่อไปโดยไม่แคร์สิ่งใด ทำให้ปัจจัยอื่นๆแทบไร้ผลกระทบต่อการลงทุน คุณเจมี่ เดมอน ซี อี โอ แบงก์ยักษ์อเมริกัน เจ พี Morgan เตือนเศรษฐกิจสหรัฐไม่น่ารอด มีโอกาสถดถอยในอีก หกถึงเก้า เดือน พร้อมแนะลงทุนจัดหาน้ำมันเพิ่มเพื่อเลี่ยงวิกฤตพลังงาน ส่วนคุณป้าเคที่ทนไม่ไหวค่ะร่อนจดหมายเปิดผนึกถึงเฟดให้หยุดขึ้นดอกเบี้ยเสียที ชี้เจพาวและพลพรรคไร้วิสัยทัศน์ เอาแต่มองกระจกหลังและกำลังพาเศรษฐกิจสู่หายนะ ท่ามกลางความมืดมนจากนโยบายการเงินที่ผิดพลาดครั้งแล้วครั้งเล่าของสหรัฐ ก็ยังมีจุดสว่างจากจีน เปิดทำการวันแรกวันนี้ พี บี โอ ซี เผยอัดฉีดสภาพคล่องสุทธิ หนึ่งแสนแปดพันสองร้อย ล้านหยวน หรือราว หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย ล้านเหรียญ ด้วยเครื่องมือ Pledge Supplemental Lending หรือ พี เอส แอล ในเดือนกันยายน เป็นครั้งแรกในรอบกว่า สอง ปีค่ะ โดยส่งผ่านสภาพคล่องปริมาณมหาศาลดังกล่าวไปยังแบงก์รัฐ สาม แห่ง ได้แก่ China Development Bank Agricultural Development Bank of China และ Export Import Bank of China ส่งผลให้ยอด พี เอส แอล Outstanding พุ่งแตะระดับ สองล้านหกแสนห้าหมื่น ล้านหยวน ธนาคารกลางจีนเริ่มโครงการ พี เอส แอล ในปี สองพันสิบสี่ เพื่ออัดฉีดเงินให้แบงก์รัฐนำไปพัฒนาเมือง ซึ่งช่วยพลิกตลาดอสังหาในเวลานั้นฟื้นขึ้นจากขาลงจนกลายเป็นฟองสบู่ในอีกหลายปีต่อมา พี เอส แอล จึงนับว่าเป็นยาแรงที่จีนงัดมาใช้ แสดงถึงความพยายามทุกวิถีทางเพื่อขยายแหล่งเงินแก่บรรดาธนาคารของรัฐ นักเศรษฐศาสตร์บางรายมองนโยบายล่าสุดน่าจะส่งผลกระทบอย่างมากในช่วงหลายเดือนข้างหน้า โดยสนับสนุนสินเชื่อแก่กลุ่มเป้าหมายค่ะ อาทิ โครงสร้างพื้นฐาน ภาคผลิต และที่อยู่อาศัยสำหรับผู้มีรายได้น้อย รวมถึงช่วยให้โครงการอสังหาที่ขายไปแล้วสร้างเสร็จจนส่งมอบได้ เทรดเดอร์บางรายคาดหวังว่า พี บี โอ ซี อาจขยายการใช้ท่าไม้ตายอันนี้ แถมชี้ พี เอส แอล เคยกระตุ้นราคาสินค้าโภคภัณฑ์พุ่ง outperform ตลาดมาแล้วในรอบก่อน พัฒนาการในตลาดตอกย้ำความชอบสินค้าโภคภัณฑ์ เราเพิ่ม เค ที Mining รับมาตรการกระตุ้นล่าสุดจากจีน เสริมกำลัง เค ที Energy ในสัปดาห์นี้ค่ะ มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันบ้างนะคะ เซ็ต Index ปิดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบจุดห้าเจ็ด จุด ลบไป ศูนย์จุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย ห้าหมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบสาม ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยแกว่งไซด์เวย์ลงตามตลาดหุ้นต่างประเทศ หลังตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรและอัตราว่างงานสหรัฐดีกว่าคาด เกิดความกังวลเฟดเร่งขึ้นดอกเบี้ยแรง ส่วนฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันสี่ร้อยสี่สิบหก ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ สองจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นที่ สามสิบเจ็ดบาทเก้าสิบสาม สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทปรับตัวอ่อนค่าต่อเนื่องตามทิศทางเดียวกับสกุลเงินอื่นในภูมิภาค เนื่องจากดอลลาร์สหรัฐยังแข็งค่าเมื่อเทียบกับทุกสกุลเงินหลัก ทางฝั่งของเอเชีย เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดร่วงลง เนื่องจากนักลงทุนกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในจีน รวมทั้งรายงานข่าวที่ว่าสหรัฐออกมาตรการจำกัดอุตสาหกรรมการผลิตชิปจีนรอบล่าสุด เพื่อชะลอความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและทหารของจีน เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดไปที่ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่จุดหนึ่งห้า จุด ลบ หนึ่งจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนตลาดหุ้นญี่ปุ่นปิดทำการเนื่องในวันกีฬาแห่งชาติค่ะ ส่วนทางฝั่งของดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดลบในวันจันทร์ค่ะ ขณะที่ NASDAQ ปิดที่ระดับต่ำสุดในรอบกว่า สอง ปี เนื่องจากนักลงทุนกังวลเกี่ยวกับผลกระทบจากการเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟด และจากการที่รัฐบาลสหรัฐออกมาตรการควบคุมการส่งออกชิปให้กับจีน ดาวโจนส์ปิดที่ สองหมื่นเก้าพันสองร้อยสองจุดแปดแปด จุด ลบ ศูนย์จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ สามพันหกร้อยสิบสองจุดสามเก้า จุด ลบ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อยสี่สิบสองจุดหนึ่งศูนย์ จุด ลบ หนึ่งจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดลดลงในวันจันทร์ค่ะ เนื่องจากนักลงทุนยังคงระมัดระวังในการซื้อขายหุ้นก่อนการเปิดเผยผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนรายใหญ่ในสัปดาห์นี้ ขณะที่ความกังวลเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้น และความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้น ซึ่งเกิดจากความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครนถ่วงตลาดลงด้วย ซี ซี สี่สิบ ปิดที่ ห้าพันแปดร้อยสี่สิบจุดห้าห้า จุด ลบ ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยเจ็ดสิบสองจุดเก้าสี่ จุด ลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนฟุตซี่ร้อยปิดที่ หกพันเก้าร้อยห้าสิบเก้าจุดสามหนึ่ง จุด ลบ ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ โดยได้รับแรงหนุนจากการคาดการณ์ที่ว่าเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นครั้งที่สี่ในการประชุมเดือนพฤศจิกายน หลังจากสหรัฐเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรที่สูงกว่าคาด ทางฝั่งของสัญญาน้ำมันดิบเวสเทซัสตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันจันทร์ค่ะ ลงไป หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เก้าสิบเอ็ดดอลลาร์สิบสามเซนต์ต่อบาร์เรล โดยตลาดถูกกดดันจากความกังวลเกี่ยวกับการชะลอตัวของเศรษฐกิจจีน รวมทั้งเศรษฐกิจโลกที่เริ่มส่งสัญญาณถดถอย ซึ่งปัจจัยเหล่านี้จะส่งผลกระทบต่อความต้องการใช้น้ำมัน ส่วนในฝั่งของเบรนท์เองค่ะ ลบไป หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เก้าสิบหกดอลลาร์สิบเก้าเซนต์ต่อบาร์เรล ทางฝั่งของสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดร่วงลงติดต่อกันเป็นวันที่สองค่ะ เนื่องจากนักลงทุนยังคงกังวลว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรที่สูงกว่าคาดของสหรัฐจะผลักดันให้เฟดเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย นอกจากนี้การแข็งค่าของสกุลดอลลาร์ยังเป็นปัจจัยกดดันตลาดทองคำ สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนธันวาคม ลบ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้าดอลลาร์ยี่สิบเซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากในเช้าวันนี้นะคะ และในช่วงนี้เรายังคงต้องทำ Social Distancing แต่ว่าทุกคนก็สามารถธุรกรรมลงทุนได้ง่ายๆผ่านแอปพลิเคชัน KTAM Smart Trade แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ